สวัสดีครับทุกคนผมอาร์มนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของมือถือ Android ที่ไม่ได้มากับ Google Mobile Service แน่นอนครับผมกำลังพูดถึงมือถือยี่ห้อ Huawei อันนี้ไม่ใช่ข่าวใหม่อะไรนะครับ เพราะว่าเขาก็ทำมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ออกมือถือที่ไม่มี GMS มาหลายรุ่นแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้โอกาสลองจริงๆว่ามือถือที่ไม่มี GMS เนี่ยมันเป็นยังไง ผมต้องขอแจ้งคุณผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจาก Huawei นะครับแต่เขาบอกว่าให้ผมพูดได้เต็มที่เลยนะครับตามความรู้สึกที่แท้จริง อย่างเงี้ยผมชอบ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้มือถือ Huawei แบบมี Google Mobile Service เนี่ย มันก็มีวิธีในการ install ตัว GMS ลงไปในเครื่องนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องมีลูกเล่นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราจะไม่พูดถึงวิธีนั้นนะครับ เราจะมาพูดถึงในจุดที่ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้หรือเปล่า ประเด็นแรกซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือพอไม่มี GMS แล้วเนี่ย ก็ทำให้คุณไม่มี Play Store ด้วย ไม่มี Play Store ก็คือคุณไม่สามารถที่จะโหลดแอป Android ผ่านทางช่องทางปกติได้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยหลายคนทราบแล้วว่า Huawei ก็มี App Store ของตัวเองที่ชื่อว่า Huawei App Gallery ก่อนที่เราจะไปดู Huawei App Gallery เนี่ยนะครับ เราจะต้องมาคุยกันก่อนว่า เอ้ยไอ App Store เนี่ยนะครับมันมีความสำคัญยังไงกับ Ecosystem ของระบบปฏิบัติการมือถือเราในที่นี้ก็คือ Android ใช่ไหมนอกจากเรื่องของจำนวนแอปพลิเคชันใน Store แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยเนี่ยก็คือระบบ Auto Update ของแอปพลิเคชันนะครับ อย่างเช่นใน Play Store เนี่ยถ้าเกิดว่าแอปมีการอัปเดตนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนหรือบางทีอัปโหลดอัปเดตให้เลยโดยอัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าเราไปโหลดไฟล์ APK มา install เองเนี่ยนะครับบางแอปเนี่ยเวลาที่มันมีการอัปเดตเนี่ยมันไม่มีการแจ้งเตือน บางทีคุณก็จะไม่ทราบ แล้วก็จะต้องมาอัปเดตแบบ manual ตลอดเวลา ซึ่งมันก็อาจจะมีความ smooth ในการใช้งานที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นอกจากเรื่องของ Auto Update แล้วเนี่ยนะครับทาง App Store ก็จะมีการตรวจสอบแอปพลิเคชันอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะไม่ให้มีการเอาแอปพลิเคชันแปลกปลอมใช่ไหมครับมาให้คุณโหลดได้ ดังนั้น App Store ทำหน้าที่ในการกรองแอปพลิเคชันที่ไม่ดีออกไประดับหนึ่ง อันนี้ก็คือความสำคัญของ App Store นะครับไม่ว่าจะเป็นของ Google หรือว่าของ Huawei เองก็ตาม ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของ Huawei App Gallery กันนะครับในปี 2021 เนี่ยนะครับก็มีการขยายเรื่องของความครอบคลุมของแอปพลิเคชันต่างๆ มากขึ้นนะครับในปีที่แล้วอาจจะยังมีน้อยนิดนึง ตอนนี้ก็ครอบคลุมมากขึ้น เรียกได้ว่าอะไรที่มันสำคัญที่จำเป็นกับชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับมาอยู่ใน App Gallery นี้หมดแล้วแอปที่สำคัญที่ผมคิดว่าควรจะมีก็คือแอปที่ทำงานเกี่ยวกับพวกเงินเงินทองทอง Mobile Banking นะครับเรื่องของการช็อปสินค้าออนไลน์นะครับพอมันเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินการโอนเงินเนี่ยนะครับคุณก็อยากจะใช้แอปที่มันมาจาก ซอสที่เชื่อถือได้นะครับดังนั้น ตรงนี้เนี่ย Huawei App Gallery เนี่ยคือมาหมดแล้วนะครับทุกธนาคารการจ่ายตังค์แอปช้อปปิ้งนะครับดังนั้นก็ถือว่ามั่นใจได้ระดับหนึ่ง ทีนี้ถ้าเกิดว่าแอปพลิเคชันที่คุณค้นหาเนี่ยไม่มีใน Huawei App Gallery นะครับคุณก็สามารถที่จะพิมพ์ลงไปในช่องค้นหาของ App Gallery ได้อยู่ดีนะครับแล้วเขาก็จะไปหา APK จากแหล่งที่เชื่อถือได้มาให้นะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์ให้คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดมา install ได้ตรงๆเลยนะครับแต่ว่าแน่นอน ทำแบบนี้เนี่ยก็จะไม่มีการ auto update นะครับดังนั้นคุณจะต้องเช็คการอัปเดตเวอร์ชันเอง แต่ว่าที่ผมลองใช้งานมาดูนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นแอปอย่าง Facebook Instagram Spotify Netflix Twitter รวมไปถึงแอปอย่าง Tesla ที่ใช้ในการควบคุมรถก็มีให้โหลดนะครับ ดังนั้นสรุปเลยก็คือถ้าเกิดว่าคุณต้องการค้นหาแอปพลิเคชันใดคุณเข้า Huawei App Gallery พิมพ์ชื่อแอปไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามีใน App Gallery ก็โหลดได้ทันที ถ้าไม่มีใน App Gallery เขาก็จะไป search ตัวแหล่งแอปพลิเคชันข้างนอกให้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ install ได้ตามปกตินะครับ แล้วก็วิธีสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือคุณไปหาเองนะครับ ตามเว็บไซต์ต่างๆ คุณอาจจะใช้ Search Engine ค้นหามา แล้วก็ install จาก APK ตรงๆเลยก็ได้เหมือนกัน อ่ะ อันนั้นคือเรื่องของ App Store แล้วก็การสรรหาแอปพลิเคชันต่างๆ มา install ลงในมือถือ Huawei ของคุณใช่ไหมครับ ทีนี้เรื่องต่อมาก็คือแอป Google ล่ะครับใช่ไหมครับ ที่มันไม่มีแล้วมันใช้อะไรได้บ้างใช้ไม่ได้บ้าง ตรงนี้เนี่ยมันทำได้ 2 แบบนะครับ แบบแรกเลยก็คือคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ชีวิตเราเนี่ยมันผูกพันกับ Google มากไปหรือเปล่า ถ้าเกิดว่า Google ล่มไปเนี่ยชีวิตเราทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม เราก็พยายามจะเอาตัวออกห่างบ้าง ถ้าเป็นเคสนี้เนี่ยก็จะไปหาเรื่องของ alternate application ใช่ไหมครับ อย่างเช่น Gmail เราก็เปลี่ยนไปใช้ตัวของ Outlook ก็ได้ อย่างตัว Search Engine เนี่ยก็มีหลายเจ้าไม่ว่าจะเป็น Bing หรือว่า DuckDuckGo ซึ่งกำลังมาแรงนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวที่ Huawei เขาติดมาให้ก็ได้ เป็นตัว Petal Search ของเขาก็สามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้เช่นเดียวกันสำหรับเรื่องของแผนที่ Google Map เนี่ยที่ผมลองมาเนี่ยใช้ได้นะครับนำทางได้ปกติเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนออกจาก Google ก็ใช้ในส่วนของ Bing หรือว่า Petal Map ของ Huawei เองก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ได้ยังไงก็ต้อง Google นะครับ ก็มาดูกันว่าตัว Google Service ที่สามารถใช้ในมือถือ Huawei ที่ไม่มี GMS เนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกน่าจะเป็น Gmail ใช่ไหมครับ Gmail เนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบ IMAP ก็สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันอีเมลอื่นๆมาแล้วก็ล็อกอินด้วย Google ใช้งานอีเมลได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันดับต่อมาใหญ่ที่สุดเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของ YouTube ใช่ไหมครับ เพราะว่าคุณกำลังดูคลิปนี้เนี่ยคุณดู YouTube แน่นอน ไม่มีแอป YouTube ให้โหลดจาก App Gallery นะครับ โหลดแอป YouTube มาก็เล่นไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็สามารถที่จะเข้าผ่านเบราว์เซอร์ในมือถือ Huawei ของคุณได้ปกติเลยนะครับ ก็มีคนทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูผ่านเบราว์เซอร์ได้ อาจจะไม่ใช่แอปพลิเคชัน อาจจะไม่สะดวกนิดนึง แต่ว่าก็ดูได้สำหรับตัว service ของ Google อื่นๆ อย่างเช่น Google Doc Google Drive นะครับ ก็เหมือนกันครับ สามารถที่จะเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็ตั้ง shortcut มันก็จะให้อารมณ์คล้ายๆแอป แต่ว่าอาจจะไม่ลื่นเท่าเท่านั้นเองนะครับ แต่เอาละถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้ตัวแอปพลิเคชันของมันจริงๆ อยากดู YouTube ผ่านแอป YouTube คุณอยากจะเข้า Google Drive โดยใช้แอป Google Drive เลยนะครับ มันก็มีวิธีอยู่นะครับ ในตัว Huawei App Gallery เนี่ยนะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่เรียกว่า G Space นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับจะจำลองตัว มือถืออีกเครื่องหนึ่งในมือถือคุณนะครับดังนั้นพอคุณเข้าไปแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะโหลดแอปต่างๆ ผ่าน Play Store ได้เลยนะครับแอปทุกตัวที่มีใน Play Store ก็สามารถ install ได้เลย แล้วก็ใช้ได้แบบปกติเลยอะ่ะคุณอยากจะเปิดไฟล์ผ่านแอป Google Drive คุณอยากจะดู YouTube ผ่านแอป YouTube จริงๆเนี่ยมันสามารถทำได้ในแอปที่ชื่อว่า G Space นี้นะครับ โดยมีข้อจำกัดอย่างเดียวก็คือคุณจะต้องเข้าแอปเนี่ยสองรอบก็คือเข้า G Space 1 รอบ แล้วก็เข้าแอปที่คุณต้องการอีก 1 รอบ แต่ว่ารอบที่2เนี่ยก็คือเป็นแอปต่างๆ ที่มีใน Play Store ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกัน ดังนั้นตอนนี้เนี่ยคุณมีหลายวิธีมากในการที่จะใช้แอปพลิเคชันสุดโปรดของคุณในมือถือ Huawei นะครับ เพียงแต่ว่าวิธีไหนจะตรงใจคุณวิธีไหนจะลำบากมากลำบากน้อยแค่นั้นเองนะครับ ต้องยอมรับว่ามันอาจจะขลุกขลักอยู่บ้างนะครับ แต่ว่า Huawei เองก็ถือว่าทำ solution ออกมาได้ดีนะครับ คือมีทางเลือกให้ลูกค้าหลายทางมากในการที่จะทำให้ชีวิตเขาใช้แบบปกติ เพราะว่าการ install application เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเราทำไม่บ่อย เราจะทำครั้งแรกตอนที่เรา set up มือถือเราครั้งเดียว เราโหลดแอปที่เราต้องการครบแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยโหลดแอปเพิ่มนั้นก็จะนานๆทีถึงจะต้องโหลดแอปนะครับ ดังนั้นตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราลงทุนกับเวลาในการ set up ในครั้งแรกเนี่ย ผมว่าอยู่ในระดับที่รับได้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าผู้ชมท่านใดที่กำลังดูอยู่อยากจะได้มือถือ Huawei แต่ยังตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าการไม่มี GMS เนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่ามันอยู่ในระดับที่รับได้นะครับ โอเค ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยร้ายแรงถึงขนาดใช้งานมือถือไม่ได้เลยนะครับ มันมีวิธีของมันอยู่นะครับอาจจะขลุกขลักแต่ว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะตัว Huawei App Gallery ที่มีแอปเพิ่มทุกวันนะครับ ก็หวังว่า ต่อไปจากนี้เรื่อยๆนะครับจำนวนแอปพลิเคชันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้เราสามารถที่จะอยู่ใน Ecosystem Huawei ได้อย่างเต็มรูปแบบ และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวของผมจากการที่ได้ใช้ Huawei แบบไม่มี GMS มาประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ สุดท้ายนี้ครับผมขอฝากถ้าเกิดคนสนใจอยากจะซื้อมือถือ Huawei ครั้งต่อไปนะครับ แนะนำที่ช็อป AIS Shop และก็ AIS Online Shop นะครับ มีให้เลือกทุกรุ่นเลย เอาละครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย